สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องเส้นขนานนะคะ เส้นขนานเนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องเรียนในหัวข้อเส้นตั้งฉากและสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะคะนักเรียนสังเกต A B C นะคะมุม A B C เนี่ย จะเป็นส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC นะคะ มาต่อกันทำมุม 90 องศานะคะนักเรียนสามารถใช้ครึ่งวงกลมนะคะ ในการวัดมุมได้นะคะแบบนี้ ตรงนี้เริ่มที่0นะคะ0แล้วก็10 20 30 40 50 60 70 80 90นะคะ90 องศานะคะ จะเป็นมุมฉาก นะคะรูปที่1เป็นมุมฉากสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะเขียนโค้งแล้วก็เขียน90องศาแบบนี้ หรือ ในกรณีรูปนี้นะคะ เราก็วัดมุมได้90องศาเหมือนกันนะคะนักเรียนสังเกตนี่วัดแล้วนะคะครูวัดให้ดูแล้ว90องศาเนี่ยเป็นมุมพิเศษนะคะเราสามารถเขียนสัญลักษณ์เป็นมุมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแทนมุมฉากได้นะคะ นักเรียนจะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะแบบรูปที่1หรือ2ก็ได้แต่ที่นิยมก็คือรูปที่2ค่ะ นะคะ ส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งทำมุม90องศากับส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะคะ แบบนี้เหมือนรูปที่1และรูปที่2นะคะ จะเรียกว่าเส้นตั้งฉาก จึงเขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากไว้ที่มุม90องศานะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูรูปนะคะ แบบฝึกหัด วัดขนาดของมุมและเขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก มุมที่มีขนาด90องศานะคะข้อที่1เราก็ครึ่งวงกลมวัดนะคะ มุมนี้90องศานะคะ เราก็เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ รูปที่2ลองวัดนะคะนักเรียน เส้น90องศาเนี่ยมุม90องศาอยู่ตรงนี้ แต่ของเราไม่ถึงนะคะเป็นมุมแหลมนะ ดังนั้น รูปนี้ ไม่มีเส้นตั้งฉากนะคะ รูปที่3ค่ะ 0ถึง90พอดีนะคะ รูปนี้มีเส้นตั้งฉากสัญลักษณ์นะคะ มุมฉาก รูปที่4ค่ะ มีขนาดเกินกว่า90องศานะคะ90อยู่นี่แต่ มุมของเราอยู่ตรงนี้ รูปนี้ รูปที่4จะไม่มีเส้นตั้งฉากนะคะ เรามาดูหัวข้อถัดไป การตัดกันของเส้นตรง2เส้นนะคะ รูปที่1นักเรียนสังเกตนะคะ เส้นตรง2เส้นนี้ตัดกันที่จุด O นะคะ รูปที่2เส้นตรง2เส้นนี้นะคะไม่ตัดกัน แต่ ถ้าหากว่าคุณครูลากเส้นต่อไปนะคะ นักเรียนจะต้องทาบให้พอดีเลยนะคะ ลากออกไป แล้วก็ตรงนี้ลากออกไป นักเรียนสังเกตนะคะ จะตัดกันตรงนี้ นะคะ สรุปว่า เส้นตรง EF นะคะกับเส้นตรง GH จะต้องตัดกันแน่นอนนะคะนักเรียน เมื่อลากเส้นต่อออกไป รูปที่3ค่ะ ไม่ตัดกันนะคะนักเรียนนักเรียนสังเกตนะ ถ้าเราลากออกไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ตัดกัน นะคะ ดังนั้นสรุปว่า เส้นตรง MN กับเส้นตรง PQ ไม่ตัดกันนะคะ เราจะสรุปได้ว่าเส้นตรง2เส้นนะคะถ้าเปรียบเทียบ2เส้นนะ อาจตัดกันที่จุดจุดหนึ่งหรืออาจไม่ตัดกันนะคะ อันนี้ตัดแน่นอนอันนี้ ถ้าลากออกไปแล้วจะตัดกันนะคะอันนี้ไม่ตัดกัน แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนตอบ ว่าตัดกัน หรือลากเส้นตรงต่อไปแล้วจะตัดกันหรือไม่ตัดกันนะคะให้ตอบว่า A B หรือ C นะคะรูปที่1ตัดกันนะคะเป็น A รูปที่2ลากเส้นตรงต่อไปแล้วจะตัดกันนะคะนี่ตัดกันตรงนี้แน่นอนเลยนะคะนักเรียน รูปที่3ค่ะ ดูแล้วไม่ตัดกันนะคะนักเรียน รูปที่4ก็ไม่ตัดกันค่ะ นี่จะเป็นการวัดระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นนะคะนักเรียน นักเรียนดูรูป A นะคะรูปที่1เส้นที่เราวัดระยะห่างเนี่ย จะเป็นเส้นตรง AB นะคะ เขาวัดในแนวตั้งฉาก อีกเส้นหนึ่งจะเป็น เส้นตรง CD นะคะ จะไม่เป็นตั้งฉากจะไม่เป็นในแนวตั้งฉาก ตั้งฉากเป็นยังไงก็คือมุม90องศานะคะถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นนักเรียนมีแค่ไม้บรรทัดนะคะนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดทาบได้ แบบนี้นะคะ ด้านหนึ่ง ทับไปกับ เส้นตรงนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งให้เราลากลงมาให้ถึงอีกเส้นหนึ่ง นะคะมุมนี้ นะคะมุมตรงนี้จะเป็นมุมฉาก นะคะเราลองวัดความยาวนะคะ เส้นตรง AB นะคะ ตรงนี้ได้ จากไม้บรรทัดนะคะ 1.95 นะคะ อ่ะขยับนิดนึง ได้2เซนติเมตรพอดีนะคะ ส่วน CD นะคะ จะได้ 2.1 นะคะ ก็จะยาวกว่านะคะยิ่งถ้านักเรียนวัดเอียงมากแค่ไหนนะคะเส้นเอียงมากแค่ไหน ความยาวของมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะเหมือนอย่างนี้ ถ้าลากมาตรงนี้ ประมาณ 2.3 นะคะ เป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการวัดระยะห่างระหว่าง ส่วนของเส้นตรงหรือเส้นตรงในที่นี้เป็นเส้นตรงนะคะเส้นตรง AC และเส้นตรง BD นะคะถ้านักเรียนต้องการวัดระยะห่างระหว่างนะคะ นักเรียนจะต้องวัดในแนวตั้งฉากเท่านั้น นะคะเพื่อให้มันเป็นค่าที่คงที่นะคะ นี่ค่ะสรุปอยู่ตรงนี้ การวัดระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นต้องวัดระยะตั้งฉากกับเส้นตรงสองเส้นนั้นนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนถูกหน้าข้อที่แสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ถูกต้อง ข้อที่1สังเกตนะคะเป็นมุมฉากเป็นมุมฉากดังนั้นข้อที่1เนี่ย เป็นการแสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่2นักเรียนสังเกตเขาไม่ได้เขียนสัญลักษณ์ไว้มุมฉากไว้ให้เรานะคะ เราลองวัดเองก็ได้นะนักเรียนเราทำแบบนี้ ด้านหนึ่งทาบไปกับเส้นอีกด้านหนึ่งขีดเส้นลงมา ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เส้นที่เป็นดินสอเนี่ยจะถูกต้อง แต่เส้นที่เป็นรอยประเนี่ยเป็นการวัดที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ2เนี่ยผิดไม่ใช่นะคะ ข้อที่3เราก็ทาบแบบนี้ นะคะ นักเรียนขยับแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ลากเส้นไป แบบนี้ ตรงนี้จะเป็นมุมฉาก ส่วนรอยประเนี่ยไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ ดังนั้นข้อ3นี้ไม่ใช่ ข้อที่4นะคะ เป็นมุมฉากแล้วนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ แสดงระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นที่ถูกต้อง เส้นขนานและสัญลักษณ์แสดงการขนานนะคะ นักเรียนสังเกตเส้นตรง PQ และเส้นตรง RS นะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเราจะเห็นว่ามันไม่ขนานกัน สังเกตจาก ตัวนี้มันเอียงนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้การสังเกตเราใช้การวัดจริงๆนะคะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉาก วัดในแนวตั้งฉาก ตรงนี้ได้ 1.5 เซนติเมตร ส่วนเส้นนี้ 2.2 เซนติเมตรเนี่ย แสดงว่านะคะ เส้นตรง PQ และเส้นตรง RS เนี่ยไม่ขนานกัน การขนานกันก็คือเมื่อเราลากเส้นต่อไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เส้นตรงสองเส้นจะไม่มีทางตัดกัน เรามาดูรูปที่2นะคะ รูปที่2เนี่ย เส้นตรง AB และเส้นตรง CD มีระยะห่างนะคะ ระหว่างเส้นตรงนี้ ด้านหัวของเขาเนี่ย วัดเริ่มต้นตรงนี้ช่วงข้างหน้าได้ 1.5 เซนติเมตร วัดในช่วงท้ายก็ได้ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเรา ลากเส้นตรงต่อไป ฝั่งนี้ก็ ลากต่อไปนะคะ ถ้ามีหัวลูกศรเนี่ยสามารถลากต่อออกไปทางด้านซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้นะคะ เรามาลองวัดตรงนี้ ในแนวตั้งฉากเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ระยะห่างก็จะเท่ากับ 1.5 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ แบบนี้ชัดเจนนะคะว่า ไม่มีทางตัดกันเลย ดังนั้นนะคะ เราจะเขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์ เส้นตรง AB ขนานนะคะ สัญลักษณ์ขนานแทนแบบนี้นะคะ เส้นตรงสองเส้นขีดเหมือนเส้นทับ นะคะ ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ เส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันย่อมมีระยะห่างเท่ากันเสมอ เขียนสัญลักษณ์แสดงการขนานคือ แบบนี้นะคะ ขีดขีดแบบนี้ เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่1นักเรียนจะต้อง เขียนเส้นแสดงระยะห่างนะคะ ในแนวตั้งฉากวัดตั้งฉากนะคะ ถ้านักเรียนไม่ใช้ไม้บรรทัด นักเรียนใช้ ไม้ฉากนะคะ แบบนี้ นักเรียนสามารถวางไปแบบนี้นะคะทาบเส้นหนึ่ง ทับไปกับ เส้นตรง AM นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ลากลงมา แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉาก แล้วก็ขยับไปอีกนะคะ ลากลงมาตรงไหนก็ได้นะคะ ให้เราวัด2ช่วงเพื่อเปรียบเทียบนะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ตั้งฉากเหมือนกัน แล้วเราก็วัดระยะห่างนะคะใช้ไม้บรรทัดวัด ได้ 1.7 นะคะเซนติเมตร ตรงนี้ก็ เหมือนกันนะคะ 1.7 เซนติเมตร ดังนั้นเส้นตรง AM และ เส้นตรง BN นะคะ ขนานกัน อย่างข้อ2เนี่ยเราลองวัดก็ได้นะคะ แต่นักเรียนมองออกแล้วนะคะว่า ยังไงมันก็ไม่ขนานกันนะคะ เนี่ยตรงนี้จะลู่เข้าหากัน นี่นะคะ ตรงนี้จะได้ 1.6 เซนติเมตร ส่วนตรงนี้ 1 เซนติเมตรนะคะ สรุปได้ว่าเส้นตรง PQ และเส้นตรง RS เนี่ย ไม่ขนานกันนะคะ หัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องของเส้นขนานและมุมแย้งนะคะ เมื่อกำหนดให้ มีเส้นตรง 2 เส้นนะคะ ในที่นี้จะเป็นเส้นตรง AB และเส้นตรง CD และให้มีเส้นตัด เส้นที่มาตัด เส้นตรงสองเส้นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นตรง PQ นะคะ จะเรียกว่าเส้นตัด นะคะ เส้นตัดที่ไปตัด เส้นตรงสองเส้นนะคะ เมื่อตัดกันแล้ว จะเกิดมุมขึ้นมา 8 มุมนะคะ นักเรียนสังเกต มุมนี้จะเป็นมุมที่ 1 2 3 4 นะคะ 5 6 7 8 ขั้นแรกนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะเรียกมุมเหล่านี้ว่ายังไงนะคะ ในที่นี้ นักเรียนสังเกต ในนี้อยู่ในเส้นขนานมุมที่เกิดในเส้นสองเส้นนะคะ ที่คู่กัน อาจจะไม่ขนานกันก็ได้นะคะ นักเรียน มุมที่เกิดขึ้น อยู่ในเส้นสองเส้น เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงก็ได้นะคะ มันเกิดข้างใน ดังนั้น มุมสี่มุมนี้จะเรียกว่ามุมภายใน นะคะ ในที่นี้มุมภายในก็จะมีมุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 นะคะ เป็นมุมภายใน ส่วนมุมอื่นนะคะ ที่อยู่ด้านนอกของ เส้นที่คู่กันนะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างนอกนะคะ จะเรียกว่ามุมภายนอก มุมภายนอกก็จะมีมุม 1 มุม 2 มุม 7 และมุม 8 นะคะ เป็นมุมภายนอก และมีการเรียกอีกนะคะว่า มุม 4 และมุม 5 จะเรียกว่าเป็นมุมภายใน ที่อยู่ ข้างเดียวกันนะคะ เขาอยู่ข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง ในทำนองเดียวกัน มุม 3 และมุม 6 ก็เป็นมุมภายใน ที่อยู่ข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง เมื่อมีมุมภายในแล้วนะคะ เหมือนเดิม มีมุมภายนอกด้วยนะคะ มุม 1 และมุม 8 ในสังเกตนะว่าเขาอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่เขาอยู่ข้างนอกนะคะ เขาอยู่ข้างนอก จึงเรียกว่ามุม 1 และมุม 8 เป็นมุมภายนอก ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุม 2 และมุม 7 เป็นมุมภายนอก ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมุมแย้ง มุม 4 กับมุม 6 นี่มองนะคะ เขาจะอยู่ เยื้องกันแบบนี้นะคะ คนละฝั่ง มุม 4 อยู่ทางซ้าย มุม 6 อยู่ทาง ขวา แบบนี้จะเรียกว่าเป็นมุมแย้งนะคะ มุม 4 และมุม 6 เป็นมุมแย้ง ภายใน มุม 3 และมุม 5 เป็นมุมแย้งภายใน มุม 1 นะคะ เป็นมุมภายนอกนะคะ อยู่คนละฝั่งกับมุม 7 มุม 1 และมุม 7 เป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ อยู่ข้างนอก มุม 2 และมุม 8 ก็เป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ มีคำที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะ มุมภายใน มุมภายนอก มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมแย้งภายใน และมุมแย้งภายนอกนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะของคุณสมบัติของเส้นขนานนะคะ ในที่นี้นะคะมี เส้นตรง AB นะคะ และเส้นตรง CD คู่กันนะคะ แล้วลากเส้นตัด MN นะคะ ตัด เส้นตรงคู่นี้ นะคะ ในที่นี้คุณครูวัดระยะห่างให้แล้วนะคะ ระยะห่างของเส้นตรง AB และ CD เนี่ยตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้ก็เป็นมุมฉากนะคะ วัดระยะห่างได้ 2.5 เซนติเมตร ในส่วนหัวของเขานะคะ ส่วนต้นและส่วนท้ายก็ได้ 2.5 เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ เขียนสัญลักษณ์แบบนี้ นะคะ ขนานกันแล้วนะคะ เขามีคุณสมบัติอยู่ว่านะคะ ถ้ามีเส้นตัดมาตัด นะคะ เราก็จะเกิดมุมทั้งหมด 8 มุมนะคะ ตรงนี้มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 มุม 7 และมุม 8 นะคะ เขาบอกว่า ถ้ามี เส้นตรงที่ขนานกันแล้วและมี เส้นตัดมาตัดนะคะ จะได้ว่า มุมแย้งภายใน จะมีขนาดเท่ากัน นะคะบอกว่าถ้าอย่างนั้นมุม4กับมุม6ก็จะต้องมีขนาดเท่ากัน มุม3และมุม5ก็มีขนาดเท่ากันเพราะเป็นมุมแย้งภายใน นะคะเป็นคุณสมบัติที่1แล้วก็คุณสมบัติที่2นะคะที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลยคือมุมแย้งภายนอก ก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ก็คือมุม1และมุม7นะคะจะมีขนาดเท่ากันมุม2และมุม8ก็จะมีขนาดเท่ากัน และจากความรู้เดิมนะคะนักเรียนทราบมาแล้วว่าเส้นตรงจะต้องมีขนาดเท่ากับ180องศา ดังนั้นมุม1บวกกับมุม2ก็จะมีค่าเท่ากับ180องศานะคะ เพราะว่าเป็นมุมตรงนะคะ เรามาลองวัดมุมดูนะคะ มุมที่1ของเรา นักเรียนวัดนะคะเริ่มจาก0นะ ฝั่งนี้เป็น0นับขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงแขนอีกข้างหนึ่งของเขาก็คือตรงนี้นะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120นะคะ ดังนั้นมุม1จะมีขนาด120องศานะคะ120องศา และถ้าเราไม่วัดมุม2เราตอบได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นมุมตรง ก็จะเป็น180องศาลบ120องศา นะคะมุม2นะจะเท่ากับ180องศาลบ120องศาก็จะเท่ากับ60องศา นักเรียนก็วัดได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่วัดนักเรียนก็ตอบได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ ก็เริ่มจากตรงนี้เป็น0นะคะ0 10 20 30 40 50 60นะคะถ้าเราวัดก็ได้60ถ้าเราไม่วัดเราลบเลยนะคะก็ได้60องศาเหมือนกัน นะคะมุม2เป็น60องศา ถ้าเป็นไปตามนั้นนะนักเรียนที่บอกว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันแล้วเนี่ย มุมแย้งภายนอก ก็จะมีขนาดเท่ากัน มุมแย้งภายในก็จะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเนี่ย มุม 1 กับมุม 7 เป็นมุมแย้งภายนอกนะคะ เรามาวัดที่มุม 7 ดูว่าจะได้ 120 องศาไหม วัดแบบนี้ ตรงนี้เริ่มที่ 0 นะคะ 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 นะคะ 110 120 นะคะ มุม 7 ก็กลาง 120 องศาเหมือนกันนะคะ มุม 8 นะคะ เหมือนเดิม เป็นมุมตรง มุม 7 กับมุม 8 ต้องรวมกันเป็น 180 องศา ดังนั้นมุม 8 ก็ มีขนาด 60 องศานะคะ นักเรียนสังเกต มุมแย้งภายนอก มีขนาดเท่ากัน นะคะ มุมแย้งภายใน เราก็มาวัดด้านใน มุมที่ 4 นะคะ มุมที่ 4 ตรงนี้เป็น 0 นะคะ 10 20 30 40 50 60 มุมที่ 4 ก็มีขนาด 60 องศานะคะ ดังนั้นมุม 3 จะมีขนาด 120 องศา เรามาวัดที่มุม 6 นะคะ มุม 6 จะต้องมีขนาดเท่ากับ 60 องศา เพราะว่าเป็นมุมแย้งภายใน นักเรียน ตรงนี้เริ่มที่ 0 นะคะ ทับไปที่แขนของเขาแล้วก็เริ่มที่ 0 0 10 20 30 40 50 60 นะคะ มุม 6 มีขนาด 60 องศา มุม 5 มีขนาด 120 องศานะคะ ดังนั้นมุมแย้งภายในนะคะ มุม 4 และมุม 6 มีขนาดเท่ากัน มุม 3 และมุม 5 ก็มีขนาดเท่ากัน สรุปได้ว่านะคะ ถ้า เส้นตรงสองเส้น ที่ขนานกัน ถ้าขนานกันแล้วเส้นตัด ที่ทำให้เกิดมุมนะคะ จะได้ว่ามุมแย้งภายใน จะมีขนาดเท่ากัน มุมแย้งภายนอกก็จะมีขนาดเท่ากัน มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวางนะคะ มุมภายในรวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ 180 องศา มุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกัน ก็จะมีขนาด 180 องศา มุมตรงนะคะ มุมที่รวมกันแล้วเป็นเส้นตรงก็จะรวมกันเป็น 180 องศานะคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าหากว่านักเรียนไม่ทราบว่า เส้นตรงสองเส้นขนานกันหรือไม่ แต่นักเรียนทราบว่า มุมแย้งของเขานะคะ มุมแย้งภายในมีขนาดเท่ากัน นักเรียนก็สามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงสองเส้นนั้น ขนานกันนะคะ